สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง เกมนี้เราจะมาตรวจสอบพลังงานเมื่อมีศัตรูมาระราน นะศัตรูผู้ไม่เป็นมิตรคิดระรานคุณ ก่อกวนคุณทุกวิถีทางเขาต้องการอะไร และสิ่งที่เขาจะทำกับคุณคืออะไรนะคะ และศัตรูคนนี้เขา จะได้รับผลกรรมอย่างไรบ้างส่งผ่านพลังงานของคุณอนุญาตให้เปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะคะ ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะ Mercury คนที่เกิดวันพุธธาตุน้ำ แอร์ธาตุลมมิถุนตุลกุม Earth ธาตุดินพฤษภกรกฎ วิโกราศีกันธาตุดินไฟธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เจมีไนน์ราศีมิถุนธาตุลม ลิบราราศีตุลธาตุลมตัวเลขสกอร์ปิโอราศีพิจิกธาตุน้ำตัวเลขวันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ และ พลังงานที่โดดเด่นนะคะอาจจะเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์เลขท้ายบัตรประชาชนได้มี15 23 3 25 7 26 6แล้วก็8นะคะหรือว่าท่านใดที่ผ่านมาเจอ หากเจอ ศัตรู ผู้ไม่เป็นมิตรคิดระรานก่อกวนคุณนะคะ อาจจะ ระรานนะคะแซะแย่คุณหรือว่าถ้าคุณทำอาชีพเกี่ยวกับโซเชียลศัตรูคนนี้ก็จะคอมเมนต์พูดจาว่าร้ายคุณนะคะดูถูกคุณ เขาคนนี้ ศัตรูคนนี้เขาต้องการอะไร และเขาคิดทำอะไรกับคุณท้ายที่สุดแล้ว ผลกรรมที่เขาจะได้รับนะคะเขาจะได้รับสิ่งใด ขอตรวจสอบพลังงานของคุณหน่อยนะคะ คุณ มีพลังงานของบุญกุศล ความดีงามอย่างไรปกป้องคุ้มครองดูแลคุณอยู่คุณรู้เท่าทัน ศัตรูผู้ไม่เป็นมิตรหรือเปล่านะคะ พลังงานของคุณก็ไม่ธรรมดาเพราะว่าคุณตั้งมั่นเชื่อมั่น อยู่ในความถูกต้องอยู่ในความดีงามนะคะคุณเป็นคนจริงจัง นะเด็ดขาด ฟาดมาฟาดกลับไม่โกงนะเป็นคนเชื่อมั่นในความถูกต้อง นะคะเป็นคนเถนตรงเป็นคนชัดเจน แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำจริง เป็นคนขยันนะคะแล้วก็ดวงชะตาของคุณเนี่ยกำลังที่จะมีในเรื่องของโอกาสดีๆ สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของ <coughs> อาชีพการงานที่กำลังมีการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะว่า พลังงานที่คุณได้รับจากศัตรูเนี่ยเป็นพลังงาน The Devil นะคะแม้จะมีผู้คิดร้าย หรือว่าพลังงานของคน toxic เข้ามาทำให้ตัวของคุณเนี่ยมีความ รู้สึกว่าคุณจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะกับอาชีพการงานที่คุณทำและ มันจะส่งผลทำให้ตัวของคุณ มีความสุขนะคะกับสิ่งที่คุณทำมุ่งมั่นตั้งใจมากๆคุณจะได้นำประสบการณ์ความรู้ความสามารถที่คุณสั่งสมแล้วก็เรียนรู้มาหรือว่า คุณจะมีครูบาอาจารย์ชี้แนะช่องทางแนวทางแสงสว่างให้ตัวของคุณได้หลุดพ้นจากพลังงานของศัตรูวิบากกรรมเก่าๆนะศัตรูของคุณเนี่ยเป็นพลังงานของคนที่เรียกว่าคน toxic นะคะคนคิดร้ายคนที่อิจฉาคนที่นินทาในสถานที่ทำงานเก่าๆเพื่อนเก่าสังคมเก่า นะคะและเป็นกลุ่มคนที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลง นะเมื่อ คุณได้เจอกับพลังงานกลุ่มเหล่านี้คุณมีการเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน แล้วคุณไปหยิบจับธุรกิจการงานสร้างรายได้สร้างความมั่นคงสร้างชีวิตที่ดีมีความสุขทำให้กลุ่มคนเหล่านี้ศัตรูเหล่านี้เกิดความรู้สึกอิจฉาอยากจะกลั่นแกล้งคุณนะคะจากเดิมเนี่ยคือกลั่นแกล้งนะคะให้คุณเปลี่ยนงานออกงานย้ายงานไปแล้วยังตามมาระรานคุณผ่านช่องทางโซเชียลอีกมีการส่องมีการดูชีวิตของคุณตลอดเวลานะคะครั้งไหนที่เขารู้สึกว่า ชีวิตของเขาตกต่ำย่ำแย่เครียดเขาอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่างกับชีวิตของเขาปัญหาการงานปัญหาการเงินปัญหาบุคคลรอบข้างนะคะหรือว่าทะเลาะกันเอง นะเขาก็จะมาส่องมาดูชีวิตของคุณเพื่ออยากจะรู้ว่าชีวิตของคุณไปได้ดีมีความสุขหรือเปล่า นะคะสิ่งที่เขาเห็นชีวิตของคุณมีความสุขมีความสำเร็จและก็เป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะ แล้วก็สร้างอาชีพสร้างรายได้นะคะมากมายเป็นคนที่แบบ เรียกว่าร่ำรวยมั่งคั่งประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินนะคะก็เลยทำให้ ศัตรูนะคะ ที่คิดอยากจะระรานคุณเนี่ยเหมือนกับว่าเกิดความรู้สึกหมั่นไส้คุณขึ้นมานะคะ ตัวของคุณจะได้รับแรงกระตุ้น ให้มีการพัฒนาความรู้ความสามารถศักยภาพมากขึ้น นะตัวของคุณ เหมือนกับว่าเมื่อมีศัตรูผู้คิดร้ายเนี่ยนะคะมาระรานคุณจะมีความรู้สึกเหมือนมีแรงบันดาลใจในการฮึดขึ้นสู้ในการทำมาหากินในการสร้างรายได้เพราะว่าคุณเหมือนเปลี่ยนแปลงพลังงานตัวเองได้อะเปลี่ยนแปลงพลังงาน toxic เปลี่ยนแปลงพลังงาน บุคคลรอบข้างสังคมรอบข้างที่มาระรานคุณเปลี่ยนเป็นพลังบวกเป็นพลังงานผลักดันให้ตัวเองมีความขยันมากขึ้นในการสร้างรายได้ในการทำมาหากินนะคะนี่คือสิ่งที่คุณนะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนพลังงานของคน ที่ไม่เป็นมิตรกับคุณคิดระรานคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานของคุณณตอนนี้เวลานี้ไพ่พรหมยานบอกว่าชีวิตของคุณตัวของคุณได้ไพ่เทพอังคารไพ่พระทักษะ ไพ่ท้าววิรุหกนะคะไพ่เทพอังคารเป็นเทพเจ้าแห่งสงคราม การต่อสู้เป็นนักรบนะคะแสดงให้เห็นถึงพละกำลังอำนาจ ที่มีความรู้ความสามารถ เอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆได้มีความเข้มแข็งและความอดทนต่อความทุกข์ยากความลำบาก แบกรับภาระหน้าที่ นะที่มันหนักหนาสาหัสนะแม้จะมีอารมณ์หงุดหงิดใจร้อนบ้างนะแต่เป็นคนที่ต่อสู้ดิ้นรนเพื่อเอาชนะอุปสรรคปัญหาต่างๆนะคะแล้วก็ยิ่งมีแรงกระตุ้น จากพลังงานบุคคลรอบข้าง นะคะแล้วยิ่งทำให้ตัวของคุณเนี่ย เอาชนะอุปสรรคเหล่านี้จนพบกับชัยชนะและความสำเร็จได้นะคะเปลี่ยนพลังงานแรงกระตุ้นพลังงาน toxic นะคะ ตัวของคุณเป็นคนที่ฉลาดรู้จักแก้ไขปัญหาสถานการณ์เฉพาะหน้าได้เก่ง เป็นคนเข้าใจสถานการณ์อย่างดีแล้วก็เป็นคนที่มีความคิดความอ่านที่ดีคิดเร็วทำเร็วคล่องแคล่ว นะคะแต่อาจจะไม่ละเอียดรอบคอบสักเท่าไหร่ อาชีพนะคะจะต้องใช้ในเรื่องของแรงใช้ในเรื่องของสติปัญญาใช้ในเรื่องของความสามารถโดดเด่นนะคะนักรบนักสู้ในเรื่องของการเงิน นะคะเป็นคนที่ใช้เงินเก่งฟุ่มเฟือยฉะนั้น ก็จะเป็นคนหาเงินเก่งด้วยใช้เงินเก่งด้วยแต่เป็นคนขยันทำมาหากิน นะคะและไพ่พระทักษะเป็นไพ่ของ บุคคลที่มีความรู้ความสามารถนะคะแบกรับภาระปัญหาต่างๆนะคะแล้วก็มีวิถีชีวิตที่วุ่นวายที่จะต้องไปช่วยเหลือผู้อื่นนะคะเป็นคนที่เหมือนกับว่าต่อสู้ดิ้นรน แก้ไขสถานการณ์ปัญหาความวุ่นวายต่างๆที่เข้ามา เป็นคนที่สุภาพอ่อนโยนมองโลกในแง่ดี เป็นคนที่ อาจจะรู้ไม่เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมของศัตรูนะคะอาจจะ เหมือนกับว่าตกเป็นเหยื่ออาจจะถูกหลอกลวงได้ฉะนั้นนะคะต้องเป็นคนพินิจพิจารณา ดูด้วยว่าใครมาดีใครมาร้าย นะคะนิสัยส่วนตัวชอบช่วยเหลือผู้อื่นเป็นคนมีน้ำจิตน้ำใจ นะคะเป็นคนที่มีโชคดีในเรื่องของการเงิน นะคะ แล้วก็ใช้จ่ายเงินอย่างสบายๆนะคะ หาเงินเก่งใช้เงินคล่อง และ ไพ่ท้าววิรูหกนะคะ ก็จะเป็นพลังงานของคนที่มีความเก่งความสามารถ เฉลียวฉลาด มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูง ค่อนข้างที่จะดื้อรั้น นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของความเข้มแข็ง ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาต่างๆ เผชิญกับปัญหาความทุกข์ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการผิดพลาดที่จะต้องเหมือนกับ ใช้ทักษะของตัวเองนะคะนำไปสู่ความสำเร็จนะคะ อาจจะเหมือนกับเจอคนอื่นสร้างความเดือดเนื้อร้อนใจให้การรับอาสา ไปช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ แล้วก็มีเพื่อนสังคม อิจฉา ริษยา ใส่ร้าย ป้ายสี มีผลร้ายกระทบต่อหน้าที่นะคะ ฉะนั้นต้องทำจิตใจให้เมตตา เข้มแข็งอดทนนะคะ ขยันทำมาหากิน อย่าไปสนใจสิ่งเร้า หรือว่าคนที่เข้ามาระรานนะคะ จะเจอพลังงานกระตุ้นแบบนี้นะคะ เปลี่ยนพลังงาน toxic บุคคลรอบข้าง คนที่คิดริษยามาเป็นแรงบันดาลใจกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันพลังงานของผู้ที่ไม่เป็นมิตร คิดระรานก่อกวนคุณเขาต้องการอะไรนะคะ ขอดูพลังงานของคนคนนี้หน่อย เหตุไฉนมาละลานเรา เหตุไฉนมาระรานเราศัตรูของคุณนะคะ หกดาบ เหมือนเขาหนีอะไรมาไม่รู้นะคะ เหมือนเขาหนีปัญหาชีวิต หนีปัญหาสังคม นะคะ หรือว่าเหมือนกับว่าต้องการที่พักพิงที่พึ่งพา นะ อยากจะระบายความรู้สึก อยากจะปลดปล่อยความทุกข์เก้าคทาเนี่ย เขามีความเครียดอยู่ในใจ เขามีปัญหาความเครียด ปัญหาครอบครัว ปัญหางานกับเพื่อนกับสังคม แล้วเขาก็พยายามที่จะปลดปล่อยความทุกข์ให้กับคุณนะคะ เพื่อต้องการที่แบบเหมือนอยากจะกลั่นแกล้งคุณนั่นแหละ เป็นพลังงาน The Emperor มีความทุกข์อกทุกข์ใจนะ เป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเอง ชอบใช้ ความคิดใช้อำนาจใช้คำพูดนะคะ การกระทำ ทำให้ตัวของคุณเนี่ย ซึ่งนะไม่รู้อิโนอิเน่ ไม่รู้ผสมประสีภาษาอะไรเลยนะคะ ต้องมารับรู้พลังงานของคน toxic นะคะ เพราะว่าเขาเครียด เขาก็เลยมาขอปลดปล่อยใส่คุณหน่อยนะคะ เขาอยากจะเหมือนกับระบายความรู้สึกความเครียดของเขา เก้าคทามีปัญหาครอบครัวปัญหาการงาน ปัญหาบุคคลรอบข้าง ปัญหาสังคมรุมเร้าเขา สิ่งที่เขาทำได้ก็คือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้ตัวเองได้หลุดพ้นจากความทุกข์ นะคะ ก็มาเจอคุณพอดี นะคะ ก็อยากจะพูดอยากจะแสดงออกถึงความทุกข์เนี่ย10 ดาบเนี่ยทุกข์มากเลยไม่มีความสุขนะชีวิตของคนที่เข้ามาปลดปล่อย นะคะ ชีวิตของคนที่เข้ามาเหมือนกับ อาจจะเจอคุณในสถานที่ทำงานนะคะ คุณอาจจะเจอคนคนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นหัวหน้างานที่เขามีความทุกข์มีปัญหาเครียดอยู่ในใจ และต้องการที่อยากจะให้ ใครมารับรู้รับฟัง แต่ไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง แต่เผอิญว่านะคะหงุดหงิดใส่คุณพอดีเลย เจอคุณเดินผ่านนะคะก็ตะโกนด่าไปนะไอ้จุดๆนะคะ อี้จุดๆอะไรเงี้ยนะคะ ก็ด่าคุณไปโดยที่คุณแบบไม่รู้ไม่ชี้นะคุณจะเจอพลังงานของคนที่เรียกว่าไม่รู้จักเก็บอารมณ์เก็บความรู้สึก อาการความคิดไม่มีความเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ นะคะ เป็นคนที่บ้าอำนาจ เป็นคนที่เหมือนกับว่าผิดหวังผิดพลาดในชีวิตล้มเหลวในชีวิตแล้วอยู่ดีๆก็ มาพ่นพิษ ใส่คนอื่น ไม่มีความรับผิดชอบในความรู้สึกของตัวเองนะคะ ไม่มีในเรื่องของการที่ยับยั้งความคิด นะคะ ในการที่จะแสดงพฤติกรรมคำพูด ที่กล้าวเกรี้ยวกราดระรานคนอื่นนะคะ คุณจะเจอพลังงานของคนที่ไม่มีวุฒิภาวะค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าศัตรูผู้ไม่เป็นมิตรคิดระรานก่อกวนคุณเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการคืออะไรมาเห็นอกเห็นใจเขาหน่อย นะคะ สิ่งที่เขาต้องการคืออะไร เผื่อเราไปเจอคนที่คิดระรานเรานะคะพูดจาไม่ดีกับเรานินทาเราใส่ร้ายป้ายสีเราคุณต้องมารู้ก่อนว่า บุคคลเหล่านี้กลุ่มคนเหล่านี้จริงๆแล้วชีวิตเขาไม่มีความสุขนะ เมื่อเขาเห็นคนอื่นมีความสุขนะคะ เมื่อเขาเห็นคนอื่นประสบความสำเร็จ มีเงินมีทอง มีครอบครัวที่ดี นะคะ มีความสุข เขาจะรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ อิจฉา ไม่ชอบนะคะ เห็นอะไรก็ขวางหูขวางตาไปหมด พลังงานของกลุ่มคนเหล่านี้นะ คุณต้องมารู้นิสัยใจคอเขาว่า เพราะอะไรทำไมเขาถึงระรานคุณ มาดูหน่อยซิว่าเพราะอะไรทำไมเขาถึงระรานคุณ King of Cup เป็นพลังงานของคนที่เหมือนเขาก็เป็นคนจิตใจดีมีเมตตานะคุณ นะ แต่เผอิญว่า มีสถานการณ์เหตุการณ์นะคะ อกหักผิดหวังรักคุดตุดเมิน นะ สังคมไม่ชื่นชม สังคมไม่ยอมรับ นะคะ เป็นคนที่ผิดหวังนะคะ เป็นคนที่เจ็บปวดเสียใจอกหักนะคะ แล้วก็ ไม่สามารถที่จะปลดปล่อยความทุกข์ต่างๆได้ แล้วก็เหมือนกับว่า สิ่งที่เขาต้องการทำ นะคะ เขาน่าจะคิดหาวิธี หลายๆวิธีเลยแหละ The Magician เนี่ยนะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าจะต้องพูดหรือว่าต้องทำบางสิ่งบางอย่างให้ตัวของเขาได้หลุดพ้น นะ ออกจากความทุกข์นะคะ เขามีความเครียดอยู่ในใจ เขามีลักษณะของคนที่เป็นไบโพล่านะคะ มีความทุกข์ มีความสันโดษ มีความเศร้า เสียใจ มีปัญหาการเงิน มีปัญหาบุคคลรอบข้าง สังคมรอบข้าง นะคะ ที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาโดดเดี่ยวเดียวดายนะคะ ฉะนั้นคุณต้องมีความเห็นอกเห็นใจกับพวกเขา เพราะว่าพลังงานของกลุ่มคนเหล่านี้นะ คือต้องการแสดงออกให้ผู้อื่นได้รับรู้ถึงความทุกข์ของตัวเอง เป็นการระบายความรู้สึกนั่นเอง นะคะ และพลังงานของคนที่คิดระรานคุณเป็นคนแบบไหน เป็นบุคคลที่ต้องการที่จะ อยากที่จะประสบความสำเร็จนะคะ อยากที่จะมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเห็นไหมนะคะ อยากจะให้สังคมชื่นชม อยากจะได้รับโอกาสดีๆ ได้รับความสุขนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับว่า เขาน่าจะมีเรื่องของปัญหาการเงินนะ รายได้ หรือว่าปัญหาจากสภาวะสังคมสิ่งแวดล้อม นะคะ เป็นคนที่เหมือนกับว่าผิดพลาดผิดหวังล้มเหลวในชีวิตนะคะ เคยมีชื่อเสียง เคยประสบความสำเร็จ เคยได้รับโอกาสดีๆ ได้รับความสุข ได้รับความสำเร็จ ชีวิตมีความสุข แต่กลับมาล้มเหลวนะ ลงทุนอะไรก็ผิดพลาด ทำงานอะไรก็ไม่ได้รับรายได้ นะ เคยมีชื่อเสียง เคยได้รับการยกย่องนะคะ จิตใจหมองหม่น เพราะ สังคมมันดูรุนแรงกับเขา เหมือนเขาเจอวิบากกรรม หรือว่าเจอพลังงานของผู้คนรอบข้าง คน toxic เนี่ยก็ทำให้จิตใจของเขาเปลี่ยนไปในทิศทางที่ไม่ดีได้นะคะ เขาเจอสภาวะกดดันของผู้คนสังคมนะคะ และ ศัตรูผู้ไม่เป็นมิตรคิดระรานก่อควรคุณ เพราะเขาอาจจะเจอปัญหาที่เขาไม่สามารถที่จะ พูดหรือว่าอธิบาย ให้ผู้คนสังคมรอบข้างได้รับรู้ได้รับฟังนะคะ มันเป็นปัญหาเดิมๆปัญหาซ้ำๆ ปัญหาที่ตัวของเขาต้องการที่อยากจะ ขอโอกาสนะคะ ขอให้มีคนมาชี้แนะโอกาสให้กับเขานะ เขาลังเลสับสนกับชีวิตของเขา เขาเหนื่อยกับการดำรงชีวิต เขาเหนื่อยกับการทำมาหากินนะ คุณจะเจอพลังงานของคนเดอะมูนเนี่ยนะคะ คนที่มีความเครียด เก็บกดนะคะ แล้วก็คนที่ไม่สามารถที่จะ หาหนทางเอาตัวรอดในชีวิตได้นะคะ คือเหมือนทางตันในเรื่องของการหารายได้ ทางตันในเรื่องของการตัดสินใจนะคะ ชีวิตไม่มีความสุขไม่ประสบความสำเร็จนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเจอพลังงานของคนที่คิดระรานนะคะ ให้เข้าใจเลยว่า กลุ่มคนเหล่านี้ เขา นะที่เขามาระรานคุณพูดจาไม่ดีใส่คุณ เขามีความทุกข์อยู่ในใจ เขามีปัญหาอยู่ในใจ นะคะ และเขาต้องการที่อยากจะระบายออกนะ เขามีผลเขาจะทำอะไรกับคุณไหม 10 เหรียญ จริงๆแล้วเขาเห็นว่าชีวิตของคุณเนี่ยมีความสุขมีความสำเร็จนะคะทำอาชีพการงานเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาให้คำแนะนำหรือว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมีชีวิตดีอ่ะเป็นคนพลังงานบวก และสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยเขาอยากจะขอให้คุณช่วยเหลือเขาช่วยปลดปล่อยนะคะช่วยแนะนำช่วยสอนช่วยบอก หรือว่ามอบความรักมอบความเมตตาให้กับเขาแค่นั้นเองนะคะเขาเพียงแค่เหมือนกับมาขอปลดปล่อยพลังงานมาขอความช่วยเหลือจากคุณแต่เขาอาจจะเหมือนกับว่าพูดออกมาหรือว่าแสดงออกมาในพฤติกรรมที่ไม่ถูกต้องนะคะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำก็คือช่วยเหลือได้เท่าที่ช่วยหรือว่าคุณ <coughs> ไม่ควรที่จะโกรธ ไม่ควรที่จะโมโหกับพฤติกรรมคำพูดของคนเหล่านี้นะคะเพราะว่าสิ่งที่เขาต้องการเพียงแค่ต้องการปลดปล่อยพลังงานบางสิ่งบางอย่างนะคะ และ คนเหล่านี้เมื่อเขานะมาทำร้ายคุณ คิดไม่ดีกับคุณแล้วชีวิตของเขาจะต้องเจอกับอะไร The Empress เขานะคะ จะทำให้ตัวของคุณเนี่ย เป็นคนที่เหมือนกับจิตใจดีมีเมตตามากขึ้นนะคะอ่อนโยนอ่อนหวานอัธยาศัยดีแล้วก็ทำบุญช่วยเหลือแบ่งปัน ตัวของคุณแม้จะไม่สามารถที่จะ รับรู้หรือว่าช่วยเหลือ ผู้คนเหล่านั้นได้แต่ตัวของคุณสามารถที่จะเอาชนะนะคนที่ เข้ามาระรานคุณได้โดยการมอบความรักนะคะโดยการเมินเฉยโดยการไม่เก็บพลังงานความเครียดความ toxic ของเขามาใส่ใจคุณคุณนะต้องรักษาสภาพจิตใจของคุณให้เข้มแข็งให้มั่นคง สิ่งใดที่เขาเหมือนกับพยายามที่จะพูดหรือว่าทำร้ายจิตใจคุณเนี่ยนะคะมันเหมือนกับเป็นการที่ตัวของคุณนะคะจะสามารถที่จะใช้พลังงานเหล่านี้มาเป็นแรงผลักดันในการสรรสร้างอาชีพการงานของคุณมากขึ้นนะคะพลังงานของคนเหล่านี้ได้แค่ส่องได้แค่มองได้แค่ในเรื่องของการแสดงออกความคิดแค่นั้นเองแต่คนที่จะ ได้รับโอกาสดีๆได้รับความสำเร็จเป็นคุณนะคุณจงมีความรักความเมตตาเป็นผู้ให้ นะคะแล้วก็พยายามที่จะ ทำจิตใจให้เข้มแข็ง พลังงาน toxic Devil เนี่ยนะคะ มันจะกลับไปสะท้อนย้อนกลับหาคนที่คิดไม่ดีกับคุณแน่นอนนะตัวของคุณอย่าเมินเฉยตัวของคุณไม่ต้องไปใส่ใจตัวของคุณจงมอบความรักความเมตตานะครับ พลังงานของคนที่เข้ามาระรานคุณนะต้องการที่จะส่งพลังงาน toxic เพื่อที่จะให้คุณนะคะ เหมือนกับ ได้ตัดสินอะไรบางสิ่งบางอย่างกับอาชีพการงานของคุณนะคะ หรือว่าอาชีพการงานของคุณเนี่ยนะคะจะมีผล หรือว่าคำพูดของคุณจะมีผล ในความคิดของคน toxic นะคะคุณต้องช่วยชี้แนะโอกาสชี้แนะช่องทาง คำพูดของคุณเนี่ยนะคะจะทำให้คน toxic รู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำกับคุณนะคะมันเป็นสิ่งที่ไม่ดี นะคะ และคนที่ คิดระรานคุณก่อกวนคุณท้ายที่สุดแล้วชีวิตของเขาจะต้องเจอกับอะไรนะคะชีวิตของเขาเนี่ย เหมือนกับว่าเขาอยากจะมีความสำเร็จเขารอคอยความสุขความสำเร็จนะคะชีวิตที่ดีมีความสุขหรือว่าตัวของเขาเนี่ยต้องการในเรื่องของ ความ เรียกว่าการหลุดพ้นออกจากความทุกข์หรือว่าปัญหาต่างๆคนที่เขามีในเรื่องของการ toxic หรือว่าคิดระรานอยากจะทำร้ายคุณเนี่ยเขาเฝ้าส่องเฝ้าดูชีวิตของคุณแม้เขาจะมา ทำอะไรไม่ดีใส่คุณ toxic ใส่คุณแต่เขาเห็นคุณเป็นคนที่ขยันทำมาหากิน เป็นคนที่มีความสุข เขาจะเห็นได้ว่าตัวของเขาเนี่ยเหมือนกับว่าเป็นพลังงานของคนที่เหมือนกับ ทำไมทำชีวิตไร้สาระจังเลยอารมณ์เนี้ยจะรู้สึกว่าตัวของเขาเองเป็นคนที่ไร้สาระเป็นคนที่ เรียกว่ากลั่นแกล้งคนอื่นนะเขาจะรู้ด้วยตัวของเขาเองว่าตัวของเขาเนี่ยควรจะทำชีวิตของตัวเอง ให้มันเป็นอย่างไรคุณจะเป็นแบบอย่าง คุณจะเป็นตัวอย่างให้กับคนที่คิดร้ายคิดระรานคุณคุณต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขคุณต้องใช้ความรู้ความสามารถของคุณในการที่จะสรรสร้างนะคะความก้าวหน้าในอาชีพการงานของคุณให้คน toxic ได้เห็นนะคะแล้วท้ายที่สุดแล้ว ความที่ตัวของคุณมีจิตใจดีมีความมั่นคงจะทำให้ศัตรูผู้ไม่เป็นมิตรคิดระรานคุณเนี่ยเขาจะทำอย่างไรเขาจะหายไปไหม เขาจะทุกข์อกทุกข์ใจ เขาจะเสียอกเสียใจเขาจะเจ็บปวดนะคะถึงสิ่งที่เขาทำกับคุณแล้วเขาจะยุติ นะคะพฤติกรรมของเขาแล้วก็ไปโฟกัสชีวิตของตัวเองนะคะเหมือนกับว่าคือตัวของคุณไม่สนใจไม่ใส่ใจแล้วคุณทำมาหากินของคุณไปคุณยึดหลักในเรื่องของความที่แบบ ทำให้จิตใจตัวเองมั่นคงนะคะ แล้วก็เชื่อมั่นในคุณงามความดีท้ายที่สุดแล้วคุณจะหลุดพ้นจากพลังงานของคน ระรานนะคนคิดไม่ดีคน toxic เหล่านี้ท้ายที่สุดแล้วเขาจะไปจากชีวิตของคุณโดยอัตโนมัตินะคะเนี่ยไพ่ The Judgment ออกมาวิบากกรรม การที่ตัวของคุณจะไม่ได้พบเจอกับพลังงานของคนเหล่านี้อีกแล้ว เพราะว่าเขาเห็นว่าคุณไม่ได้สนใจเขาแม้แต่น้อย คุณไม่ได้ใส่ใจพลังงานของเขามันจะสะท้อนย้อนกลับไปหาชีวิตการงานของเขาเองนะคะ นี่คือ สิ่งที่เป็นแรงกระตุ้นนะคะ พลังงานของคนที่ ไม่เป็นมิตรคิดระรานคุณเป็นผลทำให้ ตัวของคุณโฟกัสที่ชีวิตการงานของตัวเองแล้วประสบความสำเร็จ นะคะ ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณได้นะ คนเหล่านี้เขาจะต้องไปเจอวิบากกรรมชะตากรรมชีวิตอื่นๆมากมายนะคะ หรือว่าความ toxic ความร้ายๆของเขาจะสะท้อนย้อนกลับไปหาเขาเอง ฟังเพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ฟังเพื่อเป็นการนำทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ